คู่หรือขี้ครับ
ปกติเขามากกว่าได้เลือกป่ะครับ
ใช่แต่ว่าพอดีถ้าเกิดทอยเป็นลูกเดียวมันนานก็เลยแบบเป็นคู่ขี้แบบ
นี่แหละสองลูกเลยครับ
โอเคครับสองลูกครับ
โอกาสเสมอน้อยมากๆ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ไปอ่ะ
ซึ่งแน่นอนคนอย่างคนจะคอยเสมอได้ กูว่าแล้ว
อุตส่าห์ไม่ให้เสียเวลา
สี่ โอกาสเสมอ
ผมทำได้ไงวะ
มันน้อยมากๆสามลูกเอ้า
อ้าว 11 14 8 11โอเคเชิญเลือกเลยครับ
ผมก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ
โอ้ยแค่ทอยเต่าก็เดือดแล้ว
ผมทำได้ไงวะ โต๊ะอื่นพร้อมยัง จับเวลาครับ
เริ่มได้เลยครับเริ่มได้เลยครับเริ่มเลยครับ
โอ้
เปลี่ยนซองครับผม
เปลี่ยน5ครับ อะไรวะ เปลี่ยน5ไปงี้เหรอ
เฮ้ยทำดีๆเราโต๊ะชิง เอาดีๆ
มันอาจจะเป็นโต๊ะชิงแค่5 นาทีเลยนะพี่
พี่อย่าพูดอย่างนั้นดิ
แปลกๆป่ะวะ
พี่อย่าพูดอย่างนั้นแต่ผมอาจจะทิ้งกัน
โอ้เดี๋ยวผมจะจำมือนี้ไว้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตอนจบเกม ไอ้มือไม่อกี้จำไม่ได้หรอกแต่รู้ว่าอัปปีแน่นอนเดี๋ยวเลยครับ
ผมเริ่มเข้าเทิร์นจั่วสองครับ
เปลี่ยนมาทำไม
ตุบตับตุบตับตุบตับ จั่วสองผ่านเลยครับ
จวนหนึ่งครับ โอ้ ผมต้องจ่ายอย่างนี้เหรอ ผมจ่ายอย่างนี้ก็ได้ ปัก จุติเกิดไม่ได้ครับ ผมไม่มีหลุม
คือเขาทำอะไรได้ผม
คนนี้บอกว่าจ่ายเป็นพอดีครับพอดีเสร็จผมได้จุติเก็บเทปม่วงในหลุม3ใบซับกับเข้าเด็กและจั่วใบหนึ่งครับ
โอเคครับผม
ผมไม่มีเลยสักใบ จ่ายนี่ครับลงสเกลครับ
สเกลา ผมพอแล้ว
โอ้ยสเกลลื่น โอเคครับผมตีเลยฝากไว้ก่อนหนึ่งที ผ่านเลยครับ
ออยปุยตาย ช่างมันเล่นต่อ
อ๋อปุ้มปุ้ยช่างมันเถอะ
พูดคุยตายไม่เป็นไรหรอก
ตึ๊ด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  ผมเลือกได้ไหมครับ
เลือกได้ครับ
โอเคครับต้องเอาในเลยแหละ ผมเอานี้ครับผม
เชิญครับ
เดี๋ยวผมทำทีเดียวเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
รอคุณจะชอบเลย
ใจซี พี่หน่วงมาครับ
โอเคครับ
พี่หน่วงหายาน แล้วก็ เอายานขึ้นมือใจจากยานผมเรียกสารครับ
โอเคครับ
สารจุติครับผมเอาผี เรียกจุติผีครับ
งูตาโต
ผมเรียกเป็นภูตาโตครับ ดูก่อนทำอะไรอีกไหมจะได้ทีเดียว โอเคน่าจะประมาณนี้
ผมเห็นแล้วผมนึกถึง KD Idol มากเลย รีเยี่ยวรถจาน
เยียวสาร
แต่เรียกอะไรไม่ได้เลย
อ๋อเรียกได้แล้วเขาปรับเป็นคอสี่แล้ว
น้ำตาจะไหล
เนี่ย
สบาย
สิ่งพี่หน่วงครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวบล็อกหน้าเรามีควายแบงค์
<laughs> ตีครับผม
โอ้
มือเท่าไหร่ครับ
สองใบครับ
เช็ค
หนึ่งไลท์คมๆพี่หน่วง
ผ่านเลยครับผม
จั่วหนึ่ง turn ครับจั่วพี่หน่วงครับ แย่จัง อันนี้มันสวมอยู่แจกแค่เป็นผีใช่ไหมครับ
เป็น 7ครับผม
แล้วก็ อันนี้แค่การเล็งตีป่ะครับ
อันนี้ก็คือต้องตีผีให้ตายก่อนมันถึงจะเป็นเป้า
อ๋อต้องตีให้ตายก่อน
ใช่ครับก็คือต้องฝ่าอันนี้ไปก่อนถึงจะเข้าศาลนะ
ผมอยากฝ่าดงมาก
<laughs>
ผมขอบีมได้ไหมครับ
บีมอันไหนครับผม
นี่เลยครับ
โอเคอันนี้ตายสิ่งนี้ครับ
ไม่บวกพลังใช่ไหมครับ
บวกครับผมเขาจะบวกเรื่อยๆเลยฮะ
ผมจะทำยังไง
ก็คือสิงไปแล้วบวกบวกบวกไป
ผมจะเป็นอย่างนี้เลย
<laughs> ครับผม
ผ่าน
เข้าเทิร์นจุดหนึ่งครับ
ทำไมกันนะ ผมอุตส่าห์ฝ่าฟันถึงตรงนี้ กับการที่ผมต้องมีมืออย่างนี้เหรอ
คุณฝ่ามาถึงนั่ง
มัน
เจริญได้ไหมครับผม
โต๊ะชิงเลยนะ
จากมือไม่มีแล้วครับ พี่คิดดูนะว่าผมฝ่ามาถึงตรงนี้แล้วผมเอามือกากตายตรงนี้
เอาดีๆเอาดีเราโต๊ะชิงเอาดี
สั้นกว่าคลิปที่เจอพี่มารีอีกนะ เชื่อดูในคลิปมือแรกเราวัดดวงแม่ง มือแรกมันแย่มากเลยนะ
มันไม่อยากอ่ะ ไม่มีด้วยอดมื้อกินมื้อดีกว่า
ผมอดหลายมื้อเลยตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมือเจ็ดครับผมตีออกไหมครับผ่านเลยครับ
โอ้ ออก ผมจะจั่วเขาให้เป็นสาว อ้า โอ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บปวดลงอะไรวะ ขอคิดแป๊บนึงครับ
โอเคครับ
ผ่านครับ
ก็ทันจุดหนึ่งครับ
ที่ผมทำมาทั้งหมดเพื่ออะไร
มือแปด ผมเลือกได้ไหมครับเอาในนี้ครับ
เลือกเลยครับ
เลือกเป็น HR
โอเคครับ
เอามาได้คอนติเนียอันนี้คือ ลงมามันปัดก่อนเลยครับ
นี่ครับผม
มันปัดลงได้อีกเหรอวะ ไม่ปัดก่อนบวกไง
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เอ้ย สามครับผม HR มาครับ
ได้ครับ
สอดแนมสองใบ โอ้เย่ เอาประสาทแดกครับผม
เชิญครับ
อันนี้ไว้ใต้ครับ ใจสอง เลขตำรวจครับผม ประสาทแดกมาครับ
โอเคครับ
ทิ้งเล็กแดก มือสามตีเป็นห้า เช็คหนึ่งทีครับ ได้ครับ ผ่านเลยครับผม
ไม่นะโดมตัวหนึ่งครับโดม
เจม
เจมเยอะมี
เจมสามขึ้นไปฮะ
โอ้ยมี แล้วมีประโยชน์อะไรวะ ซื้อ คนนี้5
ห้าครับผม
ที่เหลือเท่าที่เห็นใช่ไหมครับ
ห้าห้าเพราะว่าปราสาทแดงเขาจะบวกให้เป็นแดคูล่าเป็นหนึ่ง ก็คือเป็นห้า
มีเทเลไหมครับ เทเลหนึ่งครั้งออกในเมนเฟสโอเค เอาละ จุดที่สำคัญ ผมมีตรงนี้ มีตรงนี้สอง ขอเลือกดิกได้ไหมครับ
เรื่องมาเลยครับผมจัดไปครับ
เอา ถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ล่ะ เอา อีไซเคิล
ครับผมมือผมสามใบครับ
โอเคครับ ต่อไปครับ อีไซเคิลตรงนี้มีสอง ลูกอีไซเคิลครับ
ครับผม
แล้วก็แม่แบงครับ จริงเลย
จริงเลย
กดคนนี้ครับ
ได้ครับผม
สุดยอดการ์ดที่ผมจั่วเจอ กลับไป จั่วหนึ่งครับ แล้วยังไงต่อ มีหนึ่งมีสอง ตรงนี้เทรดแรกไม่เท่าเทียมเลย ลงเสียยาครับ
เฟย่ามาครับ
แม่แบงครับ
ได้ครับผม
ผมท้อมาก เอาสองตีแรกครับ ใช่ไหมตีมันสองมาครับสองตีแรกครับ
ใช่ครับผมสองสอง ตายครับ
แล้วก็สามตีคนนี้ครับ
สามตีคนนี้ส่งลงหลุมครับผม
โอ้ยผ่านแล้วครับ
ก็เดินจุดหนึ่งครับ มือเท่าไหร่ครับ
ใบเดียวครับใบสุดท้ายเหลือคลิปแม่งยังไม่ถึง8
มือใบสุดท้าย
นาที
เช็คครับผม
โอ้ยเข้าครับ
ผ่านเลยครับ
อูดครับ จั่วให้เต็มครับหนึ่งสองอูดบอกว่านำน้องมันเมจิ จากรถขึ้นมือตีเปล่า ผมมี
อุ้ยเห็นเลยหลุด
ผมโดนสปอย โอเคครับ ขอเลือกคิด
ผมล็อกก่อนจากไหนครับ <laughs> ผมล็อกก่อนเลย
มือถืออะไรไว้อะ ดีครับ
โอเคครับผม
นี่
โอ้โห ล้มเขาไงเขาบวกเรื่อยๆใช่ไหมสูบสามบวก ใช่ไหมครับตัวนี้คือสูบสามแล้วก็บวก
ใช่ครับถูก3 บวก 1ถาวร แล้วตรงนี้จ่าย5ครับลงเลยครับลงได้ไหมครับ
ลงเลยครับผมครับผมมาครับ
กดโม่3เลยครับ
จัดไปครับ
2 3โอ้ เก็บคนนี้ เฮ้ยเกมนี้มันคืออะไรกัน ตีเลยดีกว่าครับ
ตีเลยมาครับ
อันนี้ จากนรก วันนี้ต้องฝ่าผีคนอื่นก่อน
ต้องตีอันนี้ให้ตายก่อนนะ
โอเคครับ ตีท่านแจ็คก็ได้ครับ
ตีแดกแดกตายครับผม
ผ่านเลยครับ
เข้าเทิร์นจุดหนึ่งครับ
เชิญครับ อุ้ยเยี่ยนี่แบตจะหมด
อืม
ถ้าเกิดหมดตอนจับเวลาทำไง
มาแล้ว
จำ
นี่ดูไว้
เหลืออะไรบ้าง ฉันเหลืออะไรบ้าง อ๋อได้อยู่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  เยี่ยวรถสารครับผม
ทำได้ครับ
โอเคครับอัญเชิญผีก่อนแล้วผีได้จุติ
สุดยอดการมากๆเลยนะ
อัญเชิญศาลครับ แล้วก็
โอเคครับ
ฉันตีตายเอง
โอเคครับ
สิงห์นี่ ตีครับผมเจ็ดตีฮะ
ถ้าขยับอย่างนี้โอเคครับ
ผ่านเลยครับ
จัวหนึ่งครับเข้าเทิร์นมาปฏิหารผ่าน
เข้าเรื่องจุดหนึ่งครับผม
ได้ครับ
โอเคผมคิงเล็กแดกครับ
ปฏิหารไม่มีจริงว่ะ
ตีหนึ่งทีครับผม
ตีเข้าครับ
ตีสองทีครับ
เข้าครับ
ตีปิดเกมครับผม
นี่ครับโมคอท่าก่อน
อ๋อ ใช่ต้องทำอยู่ดี
มันเป็นคอนครับใช่แล้วก็ตายครับ
ใช่มันเป็นคอร์ส นะ
คือผมจั่วเจออย่างเงี้ย
อ๋อ
เจอเมื่อกี้ผมจั่วเขาเจอเมื่อกี้แล้วตอนจั่วสามเมื่อกี้ผมจั่วเจอ ไอ้แวนนี่ จั่วเจอ ไอ้อามอนแล้วก็อีกใบเป็นเวทโง่ๆหนึ่งเกมผมก็
อะไรที่ควรโม่อะอยู่ที่
ขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ